สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แอปเปิลไปฉีดวัคซีนมาแล้วนะคะ ก็เลยไม่อยากออกไปข้างนอกเท่าไหร่ แล้วก็ข้างนอกหนาวมากค่ะ ดูเหมือนว่าอากาศจะดีแต่เวลาออกไปหนาวมากๆค่ะ แล้ววันนี้แอปเปิลก็ห่วงตัวเองนิดหน่อยก็เลยทำสุกี้ค่ะ ร้อนๆ เห็นไหมคะ ร้อนๆเลยควันฉุยเลยค่ะ แต่คงจะกินไม่หมดนี่นะคะ แต่เราทำเผื่อไว้ เผื่อว่าทำมาแล้วก็ แล้วก็มีน้ำจิ้มอร่อยๆนะคะ ก็เลยต้องเป็นอย่างนี้แหละค่ะ เพราะว่าเราไม่รู้จะออกไปทำไมข้างนอกมันหนาวเกินนะคะ เอาไว้บางไหนบางวันที่แอปเปิล เอ่อ รู้สึกว่าดีขึ้นแล้วก็ แล้วเราก็ค่อยออกไปกันนะคะ ข้างนอกว่ามีอะไรนะคะ แอปเปิลจะมารายงานว่าเรารู้สึกยังไง มันจะมึนๆค่ะตอนเนี้ย ตอนไปฉีดเขาบอกว่าให้รอสักพัก สิบห้า นาทีในรถนะคะ แต่แอปเปิลเห็นคนมาเริ่มมาเยอะมาเยอะกลัวที่จอดไม่พอก็เลยออกมาก่อนนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ จนกระทั่งมาถึงบ้านค่ะ แล้วก็มารู้สึกมึนๆนิดหน่อย วันนี้ก็เลยเชียร์ตัวเองกับเอ เอ่อ สุกี้ค่ะ สุกี้ลูกชิ้นปลานะคะ อร่อยค่ะ รับรองเจ้านี้เป็นของแต้จิ๋วนะคะ แล้วก็น้ำมะพร้าวของเรา โอเค ใครหิวก็มากินพร้อมกันได้เลยนะคะ เพราะว่าแอปเปิลหิวแล้วเหมือนกัน ทีแรกว่าจะกิน เอ่อ สายกว่านี้ ไอตอนนี้มันก็บ่ายสองกว่าจะบ่ายสามแล้วนะคะ แล้วแอปเปิลก็น่าจะกินก่อนคิดไปคิดมาก็เลยตัดสินใจ กลัวมันจะค่ำดูใช่ไหมลูกชิ้นปลาอันใหญ่ๆนะคะ ลูกชิ้นปลา ดูความน่าอร่อยของเขา รับรองเจ้านี้อร่อย เนี่ยค่ะแอปเปิลจะใส่ผักเยอะๆนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ลดนิดหน่อย แล้วก็ใส่วุ้นเส้นนะคะ อร่อยแน่นอนค่ะ ชิมแล้วเมื่อกี้ <laughs> ก็เลยการันตีว่าอร่อยแน่นอน และน้ำจิ้มของเรารสแซ่บจี๊ดจ๊าดค่ะ เพราะว่าแอปเปิลชอบรสจัดๆนิดหน่อย สำหรับถ้าเป็นสุกี้นะคะ คิดถึง เอ็ม เค สุกี้บ้านเราค่ะ ไม่เป็นไรเราทำกินเองนะคะ ใส่น้ำจิ้มด้วยนะคะ นิดหน่อยนะคะ โอเคแอปเปิลจะเป่าให้เขาเย็นนิดนึง น้ำมะพร้าว ชิมน้ำมะพร้าวก่อนนะคะ ว่าเขาจะหวานไหมอืมใช้ได้ค่ะ ไม่หวานมากเท่าไหร่ เพราะหน้านี่มันเป็นหน้าแล้งใช่ไหมคะ ก็เลยรสมันจะเปลี่ยนนะคะ ที่จริงเมื่อก่อนนะเขารสชาติอร่อยมากเลยแอปเปิลถึงซื้อตลอด แต่ตอนนี้รสเขาเปลี่ยนนิดหน่อยนะคะ นี่แหละค่ะ อยู่เมืองนอกแล้วก็ได้กินมะพร้าว แล้วก็สุกี้ เพราะว่า Apple ทำเอง เข้ากันเลยค่ะ โอเค Apple ขออนุญาตกินนะคะ จะกินให้ดูนิดหน่อยนะคะ <laughs> เผื่อใครหิวหิว จะได้เปลี่ยนใจรีบไปทำนะคะ เดี๋ยวจะดึกที่เมืองไทย <laughs> ติดละครเหมือนกันค่ะ ที่ดูนางวันทอง สงสารแม่มากเลยแม่วันทอง น้ำตาร่วงค่ะ บางทีดูไปดูมาน้ำตาร่วง แม่ไม่ได้ตั้งใจจะมีสองใจค่ะ แต่ผู้ชายนะคะ ผู้ชายสองคนต่างคนก็ต่างรัก ซึ่งมันมากไปค่ะ <laughs> เราต้องการแค่คนเดียว <laughs> เดี๋ยวทานเสร็จก็จะไปดูเขาแล้วนะคะ เพราะว่าที่นี่เราจะช้ากว่าที่เมืองไทยตอนเขารีรันมาค่ะ โอเค ชิมนะคะ อืม ซดน้ำนี่ รับรองบางร้านในแบงคอกสู้ไม่ได้ค่ะ เพราะว่าเจ้าของ Apple นี่ใส่เครื่องครบเยอะเกิน ลูกชิ้นทั้งถุงเลยนะคะ แล้วก็ไข่สี่ฟอง อร่อยค่ะ คิดถึงบ้านเรานะคะ บรรยากาศ วันนี้เข็มแรกไปแล้ว แล้วเพื่อนเพิ่งแท็กมาบอกว่าก็ใกล้สามเดือนนั่นแหละ เข็มที่หลังนะคะ เข็มที่สองก็จะมา น้ำจิ้มสุกี้นะคะ อืม รสชาติไม่เป็นรองใครค่ะ กุสุกี้แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวนี่เป็นของทำง่ายๆ แล้วก็กินง่ายๆค่ะ แอปเปิลจะเน้นผักเยอะๆนะคะ ถ้าใครหิวก็รีบๆนะคะ เดี๋ยวจะดึกนะคะ <laughs> แต่ที่แบงคอกมีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไหมคะ ตอนนี้เขาขายของนะ อร่อยค่ะ อยากกินหมูกระทะเหมือนกัน แต่ต้องรอ summer นู่นแหละค่ะ เพื่อนเพื่อนตอนเพื่อนกลับมาแล้วก็ฉีดวัคซีนเรียบร้อยแล้วเราจะได้ไปเจอกันอีก เพราะตอนนี้เขาก็เริ่มกักตัวเพื่อที่จะกลับไปเมืองไทยนะคะ เพราะว่าเขาก็ต้องการันตีว่า เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงไม่มีโควิดของเขา เขาก็ต้องระวังหน่อยค่ะ พูดถึงที่บ้านเราดีกว่าที่นี่เยอะนะคะ เห็นมีงานปาร์ตี้ เห็นมีแต่งงาน เห็นมีอะไรเยอะแยะ แต่ที่นี่ยังไม่ได้นะคะ ยังไม่ได้ เจอกันแค่สี่คนข้างนอกค่ะ แล้วก็อย่างอื่นก็ยังไม่ได้เลย จนกว่าจะวันที่ สิบสอง นี่ เป็น hairdressing ก็คือร้านตัดผมร้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาจะเริ่มเปิดนะคะ วันที่ สิบสอง เมษายนนะคะ ก็ลุ้นกันนะคะ ตาม step ที่เขาวางไว้ แอปเปิลจำได้ปีที่แล้วที่มาจากเมืองไทยก็คือเดือน December สองพันสิบเก้า ใช่ไหมคะ ไล่ลงมาก็มาทำงานได้แค่สามเดือนเอง March ก็โดนปิดค่ะ ก็ตั้งแต่นั้นมาลุ่มลุ่มดอนดอนลุ่มลุ่มดอนดอนมาตลอดจนกระทั่งถึงตอนนี้นะคะ เดี๋ยวสิ้นเดือนนี้ก็ยังไม่มีกำหนดว่า Apple จะกลับไปทำงานเต็มหรือว่าไปแค่ชั่วโมง ยี่สิบห้า นาทีเหมือนเดิม ยังห่วงอยู่เหมือนกันค่ะ เพราะว่าที่ Apple ทำเขาเป็น museum ค่ะ เป็นพิพิธภัณฑ์นะคะ ที่ให้คนมาชมแล้วก็ข้างบนก็จะมีนักศึกษามาเช่าค่ะ เหมือนเรามาเช่าทั้งห้องอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มาสัมมนามาเรียนแล้วแต่เขาจะมาค่ะ นั่นก็หมายความว่า Apple ก็เสี่ยงมากเหมือนกันนะคะ เพราะว่าโควิดไม่รู้ใครเป็นใครค่ะ เขาไม่มีเครื่องสแกนความร้อนเหมือนบ้านเราด้วยนะคะ เขาประหยัดมาก ไม่รู้ government เขาคิดยังไง คือปล่อยให้คนเข้าไปอย่างนั้นแหละค่ะ เวลาของ Apple ก็คือ เจ็ดโมงถึงเก้าโมงครึ่งแต่ Apple ขอเจ้าของงานว่าฉันไป early ได้ไหมก็คือไปก่อนแล้วก็รีบรีบทำแล้วก็รีบออกอะค่ะ เพราะว่าบางทีแปดโมงครึ่งนี่เขาเริ่มมากันแล้วแล้วเรายังเสร็จไม่ได้อย่างนั้นเพราะงานยังเยอะอยู่ เราก็ห่วงนิดหน่อยนะคะ แต่ตอนนี้ก็อุ่นใจขึ้นว่าหนึ่งเข็มแรกนะคะ ก็เหมือนว่า cheer เรา up ก็ใจชื้นขึ้นมาเอออย่างน้อยฉันโดนไปแล้วหนึ่งเข็มอาจจะต้านได้นิดหน่อย แต่คนไทยเราเชื่อเหอะค่ะ คนไทยเราแข็งแรงแล้วอาหารที่เรากินเห็นไหมคะ เผ็ดร้อน จัดจ้านนี่แหละค่ะ เป็นข้อดีของอาหารไทยข้อหนึ่ง มันจะไป warm ร่างกายของเราค่ะ คือร้อนอะแล้วแอปเปิลกินน้ำขิงด้วยนะคะ บางครั้ง เห็นไหมคะ ความเผ็ด กินน้ำขิงแล้วมันก็ยิ่งไปเพิ่มให้ตัวร่างกายเรามีพลังงานที่จะมาสู้กับโรคต่างๆ ได้ดี นี่แหละค่ะ ข้อได้เปรียบของคนไทยของเรา ก็ภูมิใจนะคะ เราเป็นคนไทยแล้วอาหารของเรานี่รักษาเราด้วยต่อต้านไวรัสที่ว่าไม่มีประโยชน์นะคะ แล้วก็ดีใจว่าเรายังมีชีวิตอยู่ถึงวันนี้นะคะ เพราะว่าตอนแรก Apple กลัวมากว่าจะหยุดงานไปเลย แล้วก็ไปขอรัฐบาลช่วยหน่อยนั้น แต่คิดไปคิดมา ถ้าเราไปทำอย่างนั้นก็คือเหมือนว่าคนอีกหลายคนก็ต้องตกใน list ไปนะคะ ก็เลยตัดสินใจว่า carry on ก็คือทำต่อไปเรื่อยๆดีกว่า ก็เป็นโชคดีนิดหน่อยค่ะ แล้วก็เลยช่วยประหยัดนิดหน่อยรัฐบาลได้ด้วย แล้วเราก็ดีใจว่ามีส่วนช่วยนะคะ โอเคค่ะ กินให้ดูอีกอันนึง <laughs> เดี๋ยว Apple จะคลิปจะยาวไปนะคะ เดี๋ยวเราพูดคุยกัน กลัวจะเบื่อ <laughs> แต่ตื่นเต้นค่ะ ไปฉีดวัคซีนมาก็อยากแชร์ว่าเป็นยังไงตอนนี้อาการก็มึนๆงงๆอยู่นะคะ เพื่อนบอกว่าคืนนี้แน่นอนอาจจะเจ็บระบมข้างที่โดนนะคะ แต่แอปเปิลก็เตรียมพาราเซตามอลไปแล้ว แต่เพื่อนแนะนำว่าอย่าใช้จนกว่าจะถึงที่สุด เพราะว่าร่างกายเราจะสู้กับไวรัสที่เขาเอามาให้นั่นนะคะ เพื่อจะให้มันออยู่ตัวใช่ไหมคะถ้าว่าใครจะสู้ใครได้ Apple ก็จะเชื่อเขาค่ะ โอเค ขอบคุณมากค่ะ ทุกคนที่มาชมนะคะ แล้ววันวันหน้าเรามีคลิปอะไรเดี๋ยว Apple เอามาให้ดูอีกนะคะ วันนี้ขอบคุณมากๆค่ะที่มาชม สวัสดีค่ะ